เจาะลึกคอมเมนต์สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของอาเซียนกันได้ที่นี่ครับ เมื่อประเทศไทยนั้นพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับชมรับฟังกันได้เลยครับ อัปเดต Now โครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถือเป็นโครงการเมกะโปรเจกต์ มีเป้าหมายในการพัฒนาเศรษฐกิจและการเชื่อมโยงตลาดการค้าระหว่างกลุ่มประเทศแถบลุ่มแม่น้ำโขง เนื่องจากประเทศไทยถือเป็นศูนย์กลางของอินโดจีน ตามแผนจะก่อสร้างทั้งหมด สี่ สายได้แก่ สายเหนือ สายตะวันออก สายตะวันออกเฉียงเหนือ และสายใต้ โดยรถไฟความเร็วสูงตามแผนมีการพัฒนาทั้งหมด สี่ สาย กระจายเส้นทางไปยังภูมิภาคต่างๆได้แก่ สายเหนือ กรุงเทพพิษณุโลก เชียงใหม่ ระยะทางรวม หกร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตร ประกอบไปด้วยสถานีรถไฟความเร็วสูงจำนวน สิบสอง สถานี คาดว่าจะเปิดใช้ระยะที่หนึ่ง กรุงเทพพิษณุโลกได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง และเปิดใช้ระยะที่สอง พิษณุโลกเชียงใหม่ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า สายตะวันออกเฉียงเหนือ กรุงเทพนครราชสีมา หนองคาย ระยะทางรวม หกร้อยเก้า กิโลเมตร ประกอบไปด้วยสถานีรถไฟความเร็วสูงจำนวน สิบเอ็ด สถานี คาดว่าจะเปิดใช้ระยะที่หนึ่ง กรุงเทพนครราชสีมา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเปิดใช้ระยะที่สอง นครราชสีมา หนองคาย ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม สายตะวันออกเชื่อมสามสนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมิ อู่ตะเภา ระยะทางรวม สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ประกอบไปด้วยสถานีรถไฟความเร็วสูงจำนวน เก้า สถานี คาดว่าจะเปิดใช้ระยะที่หนึ่ง ดอนเมืองสุวรรณภูมิ อู่ตะเภา ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และเปิดใช้ระยะที่สอง อู่ตะเภา ระนอง ตราด ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ส่วนสายใต้ กรุงเทพปาดังเดซา ระยะทางรวม เก้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ประกอบไปด้วยสถานีจำนวน สิบสอง สถานี คาดว่าจะเปิดใช้ระยะที่หนึ่ง กรุงเทพหัวหิน ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า และเปิดใช้ระยะที่สอง หัวหินสุราษฎร์ธานี ปาดังเดซา ในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ โดยภายหลังนะครับ ที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกนะครับ คอมเมนต์ว่า ขอบคุณคุณลุงรปภค่ะ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ขอให้เสร็จไวๆ ประเทศไทยเจริญแน่ๆ ความหวังของคนอายุ หกสิบ ที่จะได้ดู ที่จะได้เห็นประเทศชาติ อันเป็นที่รักยิ่ง ได้เจริญก้าวหน้าสุดๆ สวัสดีครับ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ประธานกรรมการภาคพื้นแปซิฟิก สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้ เจ็ดสิบเจ็ด ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าขอให้สายกรุงเทพหนองคายผ่านฉลุยครับ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าอยากให้สายเหนือน่าจะไปสุดที่เชียงราย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าสำเร็จสำเร็จ ร่วมด้วยช่วยกันทำคู่ขนานถนนลูกรังในตำบลหมู่บ้านท้องถิ่นจัดไป ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าให้เสร็จไวๆนะครับ ดีมากเลยครับแบบนี้ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าอยากได้นั่งก่อนตายไม่รู้จะทันหรือเปล่า ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าอยากนั่งไปอุดรคือสีดีเนาะ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าขอให้สำเร็จครับ ประเทศไทยเจริญแน่นอน ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ล่าสุดเขมรเกินห้ามใจ สุดท้ายก็เอาบุพเพสันนิวาสไปฉาย เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรมารับชมกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางกลุ่ม Facebook เสียมกุ๊ก ซึ่งมีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความดังนี้ครับ กัมพูชาได้สิทธิ์ฉายบุพเพสันนิวาสละครแนวประวัติศาสตร์ย้อนยุคชื่อดังของไทย มีข้อแม้ฉายได้แต่ห้ามก๊อปปี้เด็ดขาด Facebook พี เอ็น เอ็น ที วี Cambodia ได้โพสต์จดหมายเตือนสื่อในกัมพูชา กรณีได้รับสิทธิพิเศษในการออกอากาศภาพยนตร์ไทย บุพเพสันนิวาสภาคต่อทั้งทางทีวี โดยระบุว่าจดหมายแจ้งเตือนสถานีโทรทัศน์ พี เอ็น เอ็น เป็นสถานีโทรทัศน์แห่งเดียวในกัมพูชาที่ได้รับสิทธิพิเศษในการออกอากาศภาพยนตร์ไทย บุพเพสันนิวาส พาร์ทเฟส ทั้งทางทีวีและแพลตฟอร์มดิจิตอล กรณีใครขโมยก๊อปปี้นำไปใช้กับสื่อต่างๆในกัมพูชาโดยไม่ได้รับอนุญาตทางบริษัทเรานั้นจะดำเนินการตามกฎหมาย แฮชแท็ก ประเทศไทยต้องชนะ และนี่นะครับคือข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบุพเพสันนิวาส บุพเพสันนิวาสเป็นละครโทรทัศน์แนวย้อนยุคออกฉายครั้งแรกทางสถานีโทรทัศน์ช่องสามผลิตโดยบริษัท บอดแคสต์ไทยเทเลวิชั่นจำกัด เขียนบทโทรทัศน์โดยศลยาสุขานิวัฒน์ดัดแปลงจากนวนิยายชื่อเดียวกันของรอมแพงกำกับการแสดงโดยภวัฒน์ พนังคศิริ นำแสดงโดยธนวัฒน์ วัฒนภูติ ราณี แคมเปญ หลุยส์ สกอต สุศิรา แน่นหนา ปรมะ อิ่มอโนไทย และกันนรัน วงขจรไกร ออกอากาศครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์เกี่ยวกับประเด็นดราม่านี้กันครับ คนแรกนะครับ คอมเมนต์ว่าเมื่อโจรกลัวโจร ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าอ้าวมีกฎหมายด้วยเหรอ เห็นก๊อปเขาไปทั่วนะ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าอย่าเข้าใจผิดนะครับ มันขู่กันเองคือช่องเดียวที่ได้ลิขสิทธิ์ แต่ช่องอื่นหรือสื่ออื่นน่ะห้ามนำไปใช้หรือก๊อปปี้ แต่อีช่องที่ได้ลิขสิทธิ์ไปน่ะ ก็อีกเรื่องนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าเพื่อยอดวิวจะกลัวกันไหม ก็อีกเรื่องนะ แต่เชื่อเถอะว่าฝั่งเขมรน่ะ ก็แค่เป่าหูซ้ายทะลุหูขวา ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าจะฟังเหรอ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าแค่คิดว่าบุพเพสันนิวาสภาคภาษาเขมรก็ขำตั้งแต่ยังไม่ได้ฟังแล้ว ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าบุพเพหรือพรหมลิขิตเอาให้แน่ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าทำอะไรมันไม่ได้หรอก ทั้งโง่ทั้งมึนน่ะ กูจะเอาแล้ว ก็มาว่าไทยขโมยของมัน ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่ามันทำได้ไหม นักแสดงหนึ่งคนแสดงเป็นสามคน ล่าสุดก็เห็นมีก๊อปชุดละ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าเขาก็เขียนกันแบบนี้ทุกวิดีโอ ดี วี ดี ภาพยนตร์อยู่แล้ว เพียงแต่เมื่อมีคนละเมิดก็ปล่อยไม่ฟ้องเอง ลิขสิทธิ์ก็ได้ทันทีที่สร้างสรรค์งานเสร็จโดยไม่ต้องจดลิขสิทธิ์ แต่ปั่นข่าวว่าจดทะเบียนแล้วบ้าง ให้ฉายแต่ห้ามก๊อปปี้บ้าง แค่ขายข่าวน่ะ เมื่อใดที่มีข่าวฟ้องร้องเขมรนี่น่ะ ที่ละเมิดลิขสิทธิ์ จึงเอามาลงออกข่าวดีกว่ามั้ง เพราะทำให้คนเข้าใจผิดว่าลิขสิทธิ์อื่นๆที่ไม่ได้จดทะเบียนฟ้องไม่ได้ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าต้องเอาจริงเอาจังได้แล้วครับ เราปล่อยปละละเลยกันมานานแล้ว ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ